เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะกล่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ตัดแต่งกิ่งอะไรพวกนี้แหละ นะครับ อันนี้ซื้อมาจากใน lazada นะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ ประมาณ 2,000
2,000
เนาะ
พร้อมส่งมัน2,000
โอเค
เท่าไหร่เนี่ย
ราคาประมาณ 2,000 แล้ว มันก็แล้วแต่ช่วงนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาประมาณ 2,000 บวกลบนะครับ ก็ยี่ห้อตามนี้เลยนะครับ อันนี้มันเป็น บริษัทในเครือเดียวกับพวกดีวอลพวกสแตนลี่อะไรพวกนี้ครับผม อันนี้ก็อีกแบรนด์หนึ่งของบริษัทนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวผม ขึ้นไว้ให้อีกทีนะครับผม ไปเราไปแกะกัน
One, two, three, come on!
อันนี้ดูรูปแบบกล่อง ก็จะส่งมาในแนวประมาณนี้นะครับ ก็ยับยับนิดนึงนะครับ
ยังไม่ได้แกะเลย
แต่อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ
ครับ
ก็ห่อแบบ ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ
มีอะไรซับไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีอะไรซับ ก็มี
ออกมาไม่มี
อันนี้น่าจะเป็นของแถม
แถมของแถมใช่
เป็นของสแตนลี่นะครับ เป็นอะไรนะตลับเมตร
ตลับเมตร
เห็นไหมวะ เป็นตลับเมตร
ใช่
แถมมาหนึ่งอัน
มีติด นี่อันนี้กล่องสวมไม่ใช่เนาะ
ส่งมาเฉยไม่มีอะไรแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้ว นี่รูปแบบกล่องนะครับ ก็จะเป็นสีส้มประมาณนี้นะครับ แหมสวยงามอลัมแตะ ไปเรามาดูข้างในกันนะครับ มันแกะตรงไหนวะ
หยิบจับมาเลย
แวบ แกะไม่หมด
เหมือนเลื่อยเลยนะ เหมือนเลื่อยเลย ตรงแต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับไม่ใช่เครื่องนะ
ใช่ใช่ลืมบอกว่าตัวนี้มันเป็นไฟฟ้า อันนี้เสียบไฟนะครับ
เป็นไฟฟ้านะครับไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย
เครื่องแบบเติมมันนะแบบเครื่องก็มีเนาะเคยเห็นนะ
ใช่ แบบเติมน้ำมันส่วนมากที่ใช้กันก็จะเป็นเติมน้ำมันแต่ตัวนี้มันเป็นไฟฟ้า นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ
เดี๋ยวไฟฟ้าน่าจะได้ประโยชน์ตรงมันเงียบอะนะดูชิ้นส่วนวัสดุก็ถือว่า โอเคเลยนะ นี่ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ดูชิ้นส่วนงานชิ้นส่วนสินค้าก็โอเคนะการประกอบอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
เนาะดูพลาสติกดูอะไรแล้วถือว่าโอเคเลยนะอยู่ใน
คือว่ายี่ห้อนี้มันเป็นบริษัทเดียวกับของ DeWalt เนี่ยมันเป็นบริษัทโอเคอยู่นะ มาตรฐานอยู่ พวก DeWalt พวก Stanley อะไรพวกเนี้ย
เนี่ยก็ถ้าเพิ่มอีกสัก800-900จะได้ของตัวมากิตา
อันนี้ก็จะมีตัวกันนะครับเราต้อง ใส่นะครับ
กันเศษกิ่งไม้
ก็เพื่อ ป้องกันอันตราย
อ๋ออย่างนี้เหรอเออใช่ใช่ใช่ เออ
นี่เราก็ใส่ปิด
กันกิ่งไม้ เพิ่มนะครับไขควงไขควงอะไร
ขอยกหน่อย
อันนี้นะ
นี่เขาก็จะมี
อ๋อน่าจะครบเลยนะ
อะไรอะเขาเรียกอะไรถุงปิดเอาเราไม่เอาอันนี้ออกก่อนเหรอหรือมันออกได้
ออกสิ เอาออกได้ดินี่ไง
เอาออกได้โอเค
นี่ออกมา
ครับตัวใบก็ ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ไว้ ติดกัน
เดี๋ยวเรามาดูข้างใต้
ผมจะตกละ
อันนี้สเปคเครื่องข้างใต้นะครับ ใต้เครื่อง ก็ประมาณนี้
ไม่ตกแล้ว ฝนกำลังมานะครับ
ฝนก็จะตก มืดมาเลย เดี๋ยวเรามาดู
ว่าใช้งานยังไงเนาะ
สายก่อนว่าความยาวสาย
อ่ะลองดึงดูนะ แต่ตัวเขาเคลมมาว่า5 เมตร5 เมตรได้ เขาเคลมมาว่า5 เมตรนะครับสายที่ติดมากับตัวเครื่อง
ได้ไหม
5 เมตรได้ สบายเขาเคลมมาว่า5 เมตรนะ เกินไหมเนาะดูเนาะ
1 2
5 เมตรอะได้นะ
ประมาณ5 เมตร5 เมตรน่าจะได้
กว่าด้วยล่ะ เดี๋ยวเราลองมาเสียบกันไหมเสียบไฟกันไหม ลองดูดิ ตอนนี้ทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับหมดแล้วลอง
เราเสียบปลั๊กแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะมา
ทำการ น่าจะเป็นตัวนี้นะลองดูบีบนะ
ลุ้นก่อน
สวิตช์ต้องอยู่ตรงไหนอีกนะ ตรงนั้นน่ะ
แล้วนี่คืออะไรกดข้างหน้านะ
นั่นดิก็ยังไม่รู้เลยไงนี่คือยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ
อ๋อต้องจับสองมือว่างั้นเถอะ
อ๋อ กดตัวล่างอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเร่งต้องกดสองอย่างต้องอย่างนี้นะถ้าจับไม่เคยนะ
อันนี้มันกดค้างไม่ได้ใช่ไหม
โดนระวังกดค้างแล้วก็
ไม่ว่าเรากดค้างไปเลยไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อะ
อ๋อ
ต้องใช้สองมือเขาน่าจะ safety เรามากกว่า
น่าจะให้เราใช้สองมือ
ใช่น่าจะเป็นการ safety นะผมว่าถ้าเกิดเราค้างไว้มันก็อันตรายใช่ไหม นี่นะการใช้งานคือ ต้องกดตัวนี้ค้างไว้แล้วก็ กดตัวนี้ อย่างนี้เนาะถ้ากดตัวใดตัวหนึ่งไม่ติด
น่าจะ ไม่ติด
ไม่ติดผมว่าอาจจะเป็นที่เขา safety ว่าเราด้วยมั้งเนาะดุนเนาะ
ใช่ใช่
เกี่ยวกับความปลอดภัยอะเนาะ ลองดูดิ
เดี๋ยวเราจะมาลองมาลุ้นกัน
อันนี้แต่ต้องบอกก่อนนี่ปล่อยไว้นานมากแล้วกิ่งไม้ก็จะเหนียวหน่อยนะ
<laughs> นี่
เพราะว่าปล่อยนานมากจริงๆถ้าเกิดเราตัดประจำเราก็จะตัดง่ายเพราะเราจะได้ตัดแต่ยอดไม้ฮะ
ใช่ใช่ กิ่งอ่อนอันนี้มันจะเป็น
อันนี้มันจะกิ่งแก่แล้ว
อันนี้กิ่งแก่กิ่งหนา
มันแต่ลองดูมันน่าจะคมลองดูเนาะ
อันนี้ของใหม่
ลองดู นะครับ ก็ไม่ค่อยนั่นเลย ต่อได้เหมือนกันแต่ว่า คมดีนะ
แต่ก็คมดีนะ
มันใหม่ด้วยเนาะ ดูนะว่ามันคมบ้างเนาะ
เอาละ
ดูนะครับปึ๊บ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้แจ๋วเลย
เออ
ไม่ต้องเมื่อยมือเลยเพราะปกติใช้กรรไกรไง
เออ
เนี่ย โอ้โห งามงาม
แจมแจม <laughs>
แจ๋วเลยนะครับ ที่เหลือก็ต้องฝีมือแล้วล่ะเนาะ
เออ
ว่ามันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะ แจ๋วเลยเนี่ยอันนี้มาได้ยินเสียง
อันนี้คือผู้ช่วย
ไม่ชอบเสียง
ชื่อมะขามมะขาม
มาขาม
ขาม
นั่งลงนั่งลงขามนั่งลง
<laughs> ไอ้อย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวน
โอเคเลยคมมากเลยอ่ะ
เออ ของใหม่ของใหม่
แต่เขาไม่ได้แถมไม่น้ำยามาเราน่าจะใช้เสร็จแล้วน่าจะต้องมีการชโลม พวกน้ำมันอ่ะคิดว่านะ
สนิมมันจะขึ้นไหมยังไง
นี่เราไม่ได้กดอันตราย
ว่าสนิมมันจะขึ้นไหม
เขาก็น่าจะเคลือบมาบางส่วนแล้วแต่ว่าถ้าเราใช้เสร็จตามหลักเราก็ต้องอาจจะมีการชโลมน้ำมันมาเนาะเดี๋ยวต้องมาดูคู่มืออีกที
อืม น่าจะใช้น้ำมันจักรน่าจะดีหรือน้ำมันเครื่อง
ใช่ใช่นั่นแหละ
อืม
น้ำมันจากแหละอาจจะพ่นทิ้งไว้ก่อนที่เราจะเก็บเครื่องเพราะเรามีที่สวมใบมันเห็นไหม
ใช่
โหถือว่าคมเลยนะ ลองอีกทีก็ได้ นี่ฉากสวยครับ ต้องกด2ตัวนี้ทำงานเนี่ยไม่รู้ผมจับถูกหรือผิดนะครับเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ดูรีวิวเขาเลยนะ
มันขึ้นอยู่กับความถนัดของเราด้วยมั้ง
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น แจ๋วเลยฮะ แจ๋วเลยเนี่ย
เดี๋ยวลองกิ่งใหญ่ๆ นี่
นี่ก็ใหญ่อยู่นะ
นี่กิ่งใหญ่
ถือว่าใหญ่อยู่นะเนี่ย
เออ
ถ้าตอนนี้ได้งานสบายเลยอ่ะ
เฮ้ยดูมาดูมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวโดนใบมีด ต้องขังไอ้นี่ไม่ชอบเสียงนะนี่ มาขามนั่งลงมาขาม
ตัวยุ่งตัวยุ่ง ฝนก็เริ่ม
นั่งลงสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดี
ลงเม็ดแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ให้หวัดดีไม่หวัดดี ลองเปิดเครื่องนี่แหมกระโดด
ใช่มันไม่ชอบเสียง
<laughs> อะไรวะอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย หยุดอย่าแล้วขอก่อนนะครับรีวิวให้ดูแค่นี้นะเดี๋ยวผมตัด
เออ
ง่ายถือว่าคมมากเลยนะ
นี่
ถือว่าใช้ได้เลยนะ
อันนี้
กิ่งจริงๆนี่ใหญ่นะเราให้เราดูกิ่งใกล้ๆนี่
ถือว่า เนี่ยกิ่งใหญ่อยู่นะ
ดูเทียบกับนิ้วนะ นี่ครับนี่
อ่า
อันนี้นิ้วชี้นะครับนี่
อ่า
ถือว่าใหญ่ปกติเราตกแต่งสวนประจำเราจะไม่กิ่งจะไม่แก่ขนาดนี้หรอกน่าจะอยู่ราวๆระดับเนี่ยดุนเนี่ย
น่าจะ
กิ่งปกติทั่วไปนี้แล้วผมจะตัดกิ่งหนาให้ดูนะ
อันนี้นานๆนานๆตัดแต่งที
นี่ผมจะตัดกิ่งหนาให้ดูนะครับเนี่ยที่ดูเมื่อกี้ดุนเห็นแล้วใช่ไหม
อ่า
อันนี้ลองกิ่งหนาเลยนะ โอ้โหนี่กิ่งใหญ่ๆเลยเนี่ย กิ๊บเลย
อ่า
ถ้าเกิดเข้าร่องได้นี่ก็คือคงตัดได้นะนี่
ได้ได้
ร่องของฟันของไอ้เครื่องตัดนะ
อ่า
ร่องนี้ก็จะประมาณเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมต้องถอดปลั๊กออกก่อนเพื่อความปลอดภัย อันนี้ลองให้ละ ถือว่าคมมาก นี่เราถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ เดินอันนี้เราถอดปลั๊กออกแล้วนะครับปลอดภัยแล้วเดี๋ยวจะลองเอานิ้วเทียบไปดูนะ นิ้วเนี่ยครับนี่คมมากเลย นิ้วกิ่งประมาณนี้นี่สามารถจะตัดได้นะผมว่าคมเลยอันนี้เพื่อนๆถอดปลั๊กออกแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัย ไม่งั้นไม่กล้านั่นหรอกเนาะ ไอ้ตัวนี้จะทำมาเพื่อ safety ชัวร์เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเราถือมือเดียวแล้วอาจจะมีโอกาสหรือเผลอไปจับกิ่งไม้อย่างเงี้ยแล้วมือไปโดนตัวนี้แล้วเราไปอะไรไปเกี่ยวกิ่งไม้แล้วเผลอมือไปกดปุ๊บอาจจะทำให้เกิดอันตรายในนิ้วน่าจะขาดเลยนะเนี่ย
อืม เออใช่
แต่คราวนี้ถ้าเกิด เขาทำตัวนี้มานี่ผมคิดเอาเองนะ เพื่อ safety เพื่อมืออีกมือคุณจะต้องกลับมาอยู่ด้านหลังแล้ว
อ่า
ด้านหลังของใบมีดแล้วเพราะว่ามือนี้กำอีกมือนี้ต้องจับตรงนี้เพื่อกด
จับหัว
มือก็จะมาอยู่ด้านหลังใบมีดโดยอัตโนมัติเพื่อเราจะได้ save ตัวเราเองด้วย
ใช่ใช่
ถ้าเกิดมันทำมากดปุ่มเดียวได้อีกมือเราจะว่างเผลอๆเกิดเราลืมตัวไปจับกิ่งไม้เรา
ใช่
เรียบร้อยแน่เลย
ใช่ใช่
นิ้วเราอะ น่าจะเป็น safety เขาเนาะถึงมีสองสวิตช์อะ
อืม ประมาณนั้นน่าจะ
สองสวิตช์ทำงานนะเนาะ ฝนลงพอดีพอดีเลย
โอเค โอเค
งั้นเดี๋ยวเราก็ได้เก็บเครื่องก่อน
ตอนนี้ฝนก็ลงมาแล้ว
เดี๋ยวไปตัด
สำหรับรีวิววันนี้ก็ ต้อง พอแค่นี้ก่อนเพราะฝนเริ
ฝนมาเนี่ย่
มไล่ตูดเรามาแล้ว โอเคนะครับใครสนใจ
เนาะ ใครมองหาอยู่ก็ตัวนี้ก็
สินค้านี้ก็ขอลิงก์กันเข้ามาได้นะครับเผื่อใครสนใจ นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตัวปุ่มนี่ก็จะเป็น แข็งๆนะครับตัวนี้นะครับตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเนื้อพลาสติกออกจะ นิ่มๆก็คือจะไม่นิ่มหรอกแต่ออกจะนุ่มกว่าตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นแข็งกว่า ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ อันนี้ตัวสายที่ออกมาจากเครื่องนะครับ ก็จะ บิดซ้ายขวาได้นะครับ อย่างนี้ มันจะมีไอ้ตัวนี้นะครับมัน คือทำให้เรา ทำงานง่ายขึ้นนะครับเวลาสายมันเอียง อย่างเงี้ยมันจะ โอกาสที่มันสายมันจะหักงออะไรเงี้ยมันจะมีน้อยนะครับ